สยามทีวี Electronics Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังโปรแรงแข่งกันลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้าน แรงคูณ สอง มือถือเก่าแลกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สี่หมื่นห้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ทุกๆใบเสร็จลุ้นรับสร้อยคอทองคำ สี่สิบสี่ เส้น มูลค่ากว่า สี่แสน บาท ฟรี พบกับทีวีซัมซุงจอยักษ์ เจ็ดสิบห้า นิ้ว ราคา สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เย็น สอง ประตู ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าฝาหน้าอัตโนมัติ ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไมโครเวฟ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และมือถือโน้ตบุ๊กราคาพิเศษ พร้อมของแถมอีกเพียบ ห้ามพลาดสยามทีวี Electronics Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่สยามทีวีทุกสาขา และสยามทีวี ดอท คอม โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี